Say ah.
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์เวอร์ ล่าสุดนะคะ ไปเล่นมาเรียบร้อยละ อีกหนึ่งวัน <laughs> ให้มันปีใหม่ไปนะคะ เมื่อวานวันเกิดของอลิสกับซูกินะ ก็เรียบร้อย เราก็ทำตามไปแล้วนะคะ ให้มันไปละ อุ๊ย ผีกระพือที่มันมาทำไมเนี่ย เฮ้เธอน่ะ มาพักสักหน่อยไหม เธอกับฉันน่ะเหรอแน่นอน หรือว่าตอนนี้ค่อนข้างยุ่งอ่ะ นั่งกับมันหน่อย ขอบคุณนะ มีเรื่องให้ฉันอยากจะคุยด้วยน่ะ อะไรจ๊ะ นางซูกิ ฉันรู้ว่าเมื่อวันก่อนเธอไปเห็นอะไรมาที่โรงแรมอ่ะ ตอนที่วาเลนติน่าพาเธอไปดูเปลือกหอยข้างใน มันก็ แค่เกิดขึ้นน่ะ เรากำลังคุยกันแล้วทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเร็วมาก ฉันนึกไม่ถึงเลย แล้วเธออยากจะกลับไปคืนดีกับเขาไหม หรือว่า มันทำให้เธอรู้สึกยังไงหรอ คือเมื่อวานที่ฉันเล่นน่ะ มันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีอีเวนต์เกิดขึ้นที่โรงแรมนะคะ ก็คือ ชื่ออะไรนะ ไอ้ผู้ชายคนนั้นที่มันเป็นร้านตัดเสื้อ ฉันจำชื่อมันไม่ได้ละ ฟลอเรนติโน ชื่ออะไรวะ เออ นั่นแหละ กับซูกิมันเป็นอดีตสามีภรรยากันใช่ไหม แล้วก็มีลูกเป็นวาเลนติน่า แล้วทีเนี้ย ตอนที่วาเลนติน่ามันพาเราไปดูเปลือกหอยข้างในอ่ะ ไอ้สองคนนี้มันแบบว่ากอดกัน แล้วก็กำลังจะจูบกัน เออ แต่ว่าอีซูกิมันสามารถแต่งงานด้วยได้ไง นางก็เลยเหมือนมาแก้ตัวปะ อีหอย มันทำให้เธอรู้สึกยังไงก็หรอดีวะ ฉันรู้สึกยังไงอะหรอ ยังไงก็ตามตอนที่เขาเกือบจะจูบฉันในวันนั้น ฉันก็นึกอะไรขึ้นมาได้บางอย่างอะ ไม่ ฉันไม่ได้จะพูดแบบนั้นนะ ฉันจะบอกว่า ฉันไม่ได้รักอันโตนิโอ อันโตนิโอ อีกต่อไปแล้วว่า ฉันรักความทรงจำที่เราเคยมีด้วยกันนะ ฉันรักเด็กที่เราสร้างกันมาด้วยกัน แต่ฉันไม่อยากกลับไปหาอันโตนิโออีกแล้ว ฉันรู้ว่ามันยากที่จะบอกเขานะ แต่ว่า ยังไงก็เถอะ ฉันควรไปได้ละ ขอบคุณที่รับฟังกันนะ คืออีซูกิมันแต่งงานได้ไง ก็หมายความว่ามันมาถ้าเผื่อใครชอบซูกิก็คือมันสามารถแต่งงานกับเราได้อะเนาะ มันก็คงแบบว่าปฏิเสธไปนั่นแหละว่าชอบอันโตนิโออยู่ ความจริงมันก็คงไม่ได้ชอบกันหรอก ทำไมชีวิตไม่ถึงสับสนอะไรแบบนี้นะ มันก็คงไม่ได้รักกันอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าก็เลิกกันไปแล้ว มันมีลูกด้วยกันเฉยๆอะเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำไอ้นั้นด้วยอีรางเลือดเราซื้อมาแล้วนะคะมีคุณผู้ชมบอกว่า มันสามารถซื้อได้ถ้าเผื่อฟาร์มเป็นเลเวล A เป็นเลเวล B อะไรสักอย่าง ก็คือ มา เตรียมพร้อมไปซื้อแล้วนะคะ เราไม่ไปดูสัตว์หรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ออกมาได้แล้วปล่อยให้มันออกมาแล้วกัน ต้นไม้ก็ยังไม่เกิดอีพวกนี้อุ้ยทำไมปลานี่มันเกิดเร็วจังเลย8เร็วเกินอันนี้แซลมอนปะ ถ้าเราเอาแซลมอนไปให้มันได้ปะ เนี่ยไอแซลมอนที่กระท่อมชายหาดอะไรเนี่ย อันนี้ได้ยัง ได้ละ พาเพออะไรก็ไม่รู้อุ้ย ของมันเยอะมาก <laughs> ขายทิ้งดีกว่า ปึ๊บจัดให้เรียบร้อย ไปขายก่อน เยอะมาก ฤดูหน้าเราปลูกอะไรได้นะ จำไม่ได้แล้วนะคะมันผ่านมา นานเหลือเกิน ปลานี่ด้วยสเตอร์เจียน ขายไปให้หมด หรือว่าสเตอร์เจียนเราเก็บไว้ดีวะ <laughs> เป็นปลาหายากที่กูทิ้งง่ายๆเลยนะคะ ไป เราไปเก็บไอ้แบตเตอรี่เอ้ยแบตเตอรี่มันก็ไอ้นี่อยู่แล้วนี่ ไอเนี้ยที่เราเอาไปเติมไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าในเนี้ยมันเป็นแบบว่าสี normal หมดเลยเพราะว่าจากบัคเขานั้นอะมันเป็นสีแบบอย่างเงี้ยที่ไม่มีดาวอะ เหี้ยมาก กดยังไงนะ ไป วันนี้วันอาทิตย์ไงเมื่อวานวันเสาร์ฉันก็เลยไม่ได้สร้างก็โชคดีพอดีเพราะว่าแลบมันปิดวันเสาร์เนาะ ไป น้องหมาเราออกมาแล้ว ไม่รู้จะไปไหนวะ <laughs> บอกไปก็ไม่รู้จะไปไหน ไปหาผู้ชายแล้วกันเปิ๊บเปิ๊บ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋ออีหอย อีเวนต์มันจะเกิดขึ้นตอนทุ่มหนึ่งนะคะ อสุริยาวเจอพอดีเลย ฉันก็คิดว่าฉันน่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าฉันจะได้ชวนคุณมานั่งคุยหรือมาชวนนั่งทานอาหารได้อะ แต่อะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยที่คุณอยากทำแรงมาก แน่นอนสิคุณมาหาฉันที่บ้านได้บ้านของฉันได้อยู่แล้ว ฉันหมายถึงว่าใครๆก็รู้ว่าเราสนิทกันจริงไหม ก็แค่มีความเป็นส่วนตัวหน่อยก็เท่านั้นเองอะ ตอนโตมาฉันชอบไปทริปน้ำตกเอ้ยทริปตกปลากับพ่อในช่วงเท้าตู่ล่ะ เธอฉันอ่านคลิปตอนกลางคืนแล้วฉันมึนมากตอนเนี้ย ฉันก็เลยอ่านผิดอ่านถูกแล้วค่ะ <laughs> อย่าว่ากันเนาะ แต่ว่าการตกปลาก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ฉันเบื่อง่ายที่สุดเหมือนกันนะ บอกพ่อไปเรื่องนี้ก็ไม่ได้สิ ยังคุยได้อีก งานที่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นี้เหมาะกับฉันที่สุดแล้วนะ ก็อย่างที่คุณเห็นน่ะฉันเป็นคนที่มักจะชอบหาอะไรใหม่ๆที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสนใจอยู่เสมอ ค่ะ อุ้ยวันนี้เราต้องไปเอาไอ้นั่นด้วยวันอาทิตย์ <laughs> วันอาทิตย์นั้นปิดอีก เบตตี้ ฉันชอบอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างเกี่ยวกับเมืองนี้นะ ทะเลสาบสัตว์ป่าและก็แซลมอนรมควันของจิมด้วย ฉันไม่กังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับ Fish and <laughs> Friends เพราะว่าฉัน กับแฟงแล้วก็โนอาดำเนินการกิจการมาได้ด้วยดีเลยล่ะ คืออะไรวะ ตอนคุณทำงานฟาร์มคุณใส่หมวกอยู่หรือเปล่า เพราะว่าแดดแรงอยู่นะ อย่าปล่อยให้ร่างกายร้อนจนเกินไปล่ะมันจะไม่ดีนะ คุณรู้ไหมว่าสัตว์เลี้ยงสามารถส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเราได้นะแล้วก็เคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนแต่ดูแล้วว่าจะไม่ค่อยชอบอยู่ที่โรงแรมสักเท่าไหร่ ทำไมทุกคนมา <laughs> มุงอะไรกันตรงนี้นะ มันจะเข้ากิจกรรมก็แล้วแต่กิจกรรมมันทุ่มนึงนี่ พาโบ ก็ไปด้วยกับเขา คุยเยอะมาก ยูริ ความรักวันจันทร์หรือยัง ฉันชอบนะที่คนมีสัตว์เลี้ยงชอบบอกว่าตัวเองอ่ะชอบสัตว์เลี้ยงอะไรกัน ฉันอยากไปร่วมวงด้วยแต่ว่าฉันชอบ เราบอกว่าฉันชอบแมวหรือไม่ก็ฉันชอบกิ้งก่าเหมือนประเพณีอะไรสักอย่างเลย ทุกอย่างที่นี่มันน่าทึ่งมากเลยล่ะ จ้ะ ทุกคนแตกกระจายกันไปทั่วเลย วันนี้มันจะเปิดปะเนี่ย วันอาทิตย์อะ บางครั้งฉันก็รู้สึกเหมือนคนอายุ150ปีเลยนะ ฉันผ่านอะไรมาตั้งเยอะแน่ แบบผ่านประสบการณ์มาเยอะเกินอายุไปหน่อย ตอนนี้ฉันเองก็กำลังมองหาความสงบสุขและความสันโดษอยู่นะ แต่ยังไงก็เถอะฉันขอบคุณมากนะที่เธออยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกันเสมอมาแต่รู้สึกซึ้งใจจริงๆล่ะ อาสากอต จะไม่คิดว่าฉันชอบความเย็นในฤดูหนาว ความเย็นในฤดูหนาวได้เลยแต่ก็เดาว่ามันก็เป็นอากาศมันต้องเป็นแบบนี้แล้วเนาะ มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบ แต่ถ้าจะมีใครสักคนมาทำให้มือฉันอุ่นขึ้นแล้วก็ฉันก็ไม่ถือนะ นี่ คุณรู้วิธีการเข้าสังคมแน่ๆเลยใช่ไหม ก็เห็นคุณเป็นดาวเด่นตัวตึงในงานปาร์ตี้กับพาโบและเพื่อนๆฉันเลยนี่ นั่นเลย ต่อไปนี้ฉันจะพาคุณไปทุกปาร์ตี้ของฉันแล้วกันนะ คืออะไรวะ ปาร์ตี้ตอนไหนวะ มา เริ่มทำเครื่องวิจัยค่ะ ของพร้อมแล้วค่ะ แพะ เรียบร้อย เหลืออันนี้เนาะ ไหนดูติ ไว้ใช้ของน้อยมากค่ะ แบตเตอรี่ ออสเมียม แล้วก็ ออสเมียมบาร์แค่นี้เอง ตายห่า แต่ว่าออสเมียมบาร์เราน้อยมาก อันนี้เราก็เต็มแล้วไง ไม่มีอะไรให้กระเทาะ นี่ขอบคุณมากนะคะ ฉันเจอ scrap มาแล้วนะคะ อาหลิง ไม่คุยด้วยแล้วกัน เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน ไปทำกิจกรรมอะไรของเราให้มันเสร็จๆดีกว่า และไอ้ลุกมันไม่ออกมาจริงๆเหรอเนี่ย ไหนวะ อ๋อมันออกมายืนอยู่ในสวนตรงนั้นของมันอะ เข้าไปไม่ได้นะคะ นี่ อันนี้มันเป็นอีกอีเวนต์อีตัวพวกไอตัวคนยักษ์อะมันออกมาแบบว่าปลอมตัวเป็นคนในเมืองมันชื่อแฮนซัมนะคะ ตอนนี้มาเต้นกับอีนี่อยู่ DR พยายามจะเต้นตาม DR นะคะ เต้นไม่ได้หน่อยคนในตัวมันมี2คนมั้งหรือ3คนไม่รู้อะ มันต่อตัวกันตัวเล็กๆอะ ไป เราไปทำเครื่องผลิตอัตโนมัติกันดีกว่า เดี๋ยวไปทำออสเมียมบาร์เพิ่มด้วย ใกล้หมดแล้วนี่เนาะ โอ้ยเดินติดอะไรเนี่ย ออสเมียมบาร์ต้องใช้ ออสเมียมก้อนหินกับถ่าน ปึ๊บ 3 4 5 1 2 3 4 5 ได้อีก15อันว่ะ อุ้ยอุ้ยปลาอย่าไปใส่ไว้ในนี้นะคะ สายพานมันยาว สายพานมันยาวจังเลยล่ะ ทำยังไงเนาะ ใครรู้บอกที ต้องเอานี้ออกเหรอ ปั๊บ ต้องไงต่อ <laughs> ทำไงอะ เดี๋ยวลองสร้างอีกอันหนึ่งไหม เผื่อมันแบบต้องใช้2อัน มึงยากเหลือเกินเนี่ย หรือมันต้องอยู่ข้างๆกันวะกล่องเนี่ย เดี๋ยวลองดู อันนี้มันเครื่องผลิตชีสใช่ไหมก็ต้องใช้เนย ไม่ใช่เนยดิเขาเรียกว่าอะไรนะ นม ใช้นม ปึ๊บ มึง แล้วไงอ่ะ <laughs> แล้วไงอ่ะ ได้แค่นี้เหรอ แล้วคือ ก็ต้องเว้นอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมอีนี่มันใช้ช่องเยอะจัง มันมีสายพานปะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันแบบ ที่มันเลิศเลิศอ่ะ มันต่อได้แค่นี้เหรอ ชีวิตอ่ะ เริ่มงงแล้วนะคะ จะทำอีกอันหนึ่ง อ่ะ คุณผู้ชม ช่วยคอมเมนต์อีกรอบนึงนะคะ ว่ามันทำยังไงเด้อ ยี่หอยงงเกิน เอาออกมา ทำไม่เป็นน่ะเธอ ทุกคนบอกหน่อยนะ เอาจริงๆ ว่ามันแบบ ว่าฉันผิดพลาดตรงไหน นะคะ อ๋อ หมายความว่าแบบ เยอะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหรอ แบบใส่ปุ๊บเข้าไปทีเดียวเยอะๆอย่างเงี้ยเธอ ก็อ่ะ แต่ความจริงอะทีเดียวก็พอแล้วนะ เนี่ยแค่อย่างละสองอะ ไม่ต้องมีเยอะ อันเนี้ยไปรีไซเคิลได้ปะ เพราะว่ามีแค่เนี้ยมันก็น่าจะพอแล้ว ไม่ต้องมีเยอะอะ เนี่ย อันเนี้ย ไม่ได้จำเป็นนะคะ เราเข้ามาใส่ใส่แล้วมันก็รวดเดียวก็ให้เราเสร็จอะใช่ปะล่ะ อันนี้มันอะไรเป็นเครื่องทำอะไรนะ เครื่องดอง ใช่ไหม ใส่ผลไม้ผัก ให้เป็นแยม ให้นมเป็นเนย ผักผลไม้ให้เป็นแยม เดี๋ยวเอาสองอันนี้ออกจบ ก็จะสวยขึ้น อุ้ย ตายละปวดหัว ยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปเก็บของในพวกคันนี้มาเลยดีกว่า จะได้ให้มันแบบทีเดียว เอามา เติมของเสร็จแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่เก็บของเสร็จแล้วมาเติมของกันดีกว่า ไอ้พวกขนพวกนี้อะ ไม่มีไข่ค่ะ รังนี้ไม่มีไข่นะคะ ใส่แม่งให้หมดเลยอะ <laughs> รำคาญแล้ว นี่ใส่แม่งให้หมด มาเก็บทีเดียว ไอ osmium bar นี้ก็ใช้เวลานานมากนะ เป็นแร่แบบขั้นสูงอะเนาะ ปล่อยมันไปก่อน ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ นี่ไม่รู้เลยกระท่อมชายหาดคืออะไร พี่หรอก ตั้งมาแล้วกัน วิมี quest มาด้วย ต้องการใบชาหนึ่งใบ จากน้องอะไรก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อน้อง กด Y ปักหมุดไว้ ไปเอาให้น้องเลยก็ได้นะ น่าจะมีอยู่นะคะ กล่องไหนก็ไม่รู้ อุ้ยไม่มีด้วยอ่ะเอามี พี่หอยตกใจหมดเลย อีน้องนี่มันชื่ออะไรนะ อีน้องอีเด็ก วาเลนติน่าไม่ใช่นะคะโซอี้ไง โซอี้มันหลับไหลไปแล้วอะ ช่างมัน ไปให้มันพรุ่งนี้นะคะ ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันจะมีอะไรบ้างเนาะ แต่เราไปดูกันดีกว่า เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาเนี่ย ไปนั่งรอยืนรอก่อน คุณหมอชาวส์ ที่เปิดค่ะเปิดแล้ว เข้าไปเลย ต้องเอาอะไรมาปะเนี่ย คีล่าวะ ตอนนี้เขานั่งกินอะไรกันอยู่นะคะ ลูก ถ้าคุยกันวันนี้มันจะเหมือนแบบว่า ได้ค่ายนี่เยอะมากเลย ค่าความสนิทอะเนาะ เอาอีนี่ให้อีเด็กโซอี้ด้วยได้ปะ เด็กโซอี้มันอยู่ไหนเนี่ย อะไรมึง ไอโกโจ ไปบังทางมึงตอนไหนคะ คุณลุงซันนี่ ไหนดูซิฉันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงไหนวะ ตายละ เดินติดไม่พักเลยนะคะ โอ้ย นี่เหรอ เขายังไม่สตาร์ทนะคะอีเวนต์อะ ไปเบอร์ที่2ก่อน spin wheel หมุนเลย ได้เพชรสีชมพูอ่ะ เราได้อะไรอ่ะ แล้วมันต้องเสียอะไรปะ <laughs> วันนี้ยังมาได้1ครั้ง2ครั้งเมื่อกี้ ยี่หอยได้ 50 ทองเยี่ยมาก โอ้โห เล่นไม่ได้แล้วมันต้องทำยังไงต่ออ่ะ ซื้อหรอ ซื้อได้ปะ มีตรงไหนอีกนะ ก็มีด้านบน ตรงนี้ช็อป เป็นพวกอาหารอาเหินนะคะ ธรรมดามากค่ะ คาโบ กับราฟาเอลพี่ชายของเขา ตัวอะไรวะนะลิง ตรงนี้เหรอ พี่บอร์ดได้เสื้อผ้า ง่ายมาก ต้องเล่นเป็นแบบเป็น turn ด้วยนะ เล่นกับโซอี้ ไม่ใช่โซอี้อะไรนะ แล้วกูไปตีใส่เขาทำไมวะเนี่ย โอ้โอ้ ไม่มีวันพลาดค่ะ <laughs> มึงเจอค่ะ100 ล้านลูกพร้อมกันนะคะ คือ เจอนะคะ นี่ เจอค่ะ <laughs> เยลิก้า อุ้ย โซอี้ชนะพาโบด้วย โซอี้ต้องวิ่งเร็วแน่เลย นี่ เจอกูนะคะอีเด็ก นี่ วิ่งสุดขอบแมปไปทั้งคู่เลยค่ะ ทานโทษนะ หนู ทานโทษนะคะหนู ทานโทษนะคะหนู เออ เออ เจอกูค่ะ <laughs> เด็กผี เจอกับอาชีพแล้วอาชีพแม่งเก่งมากเลยเกมแบบเนี้ย เจอนะคะ เอ้า หนูเป็นไรโลก หนูบั๊กเหรอคะ เออ เอาแล้วมึงเด้งไปหาน้องมันทำไมล่ะ เออ เอ้า อาชีพมึงอ่อนให้ปะเนี่ย โอ้ โอ้ my god เกือบละ <laughs> นี่ ชนะเลย แค่เนี้ย นึกว่าจะยากกว่านี้ซะอีกนะคะ เริ่มเลย โอ้ยจุดผุจุดเพอ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ แค่เนี้ย อันนี้ไงมาแล้วชุดเชิ้ตของเรานะคะ เอ้า ได้มาแต่รองเท้าเนี่ยนะ คือ ได้มาแต่รองเท้านี่ ไหนวะ งงงงง ช่างมันเถอะ ข้ามวันไปเลยค่ะ นี่ เราเป็นแฟนกับลุกแล้ววะมา ในที่สุดก็ข้ามปีเรียบร้อยแล้วนะคะไปดูกันดีกว่าว่าปีนี้เราปลูกอะไรได้บ้าง ปีที่แล้วเราไม่ได้ปลูกอะไรเลยเพราะว่าเราไอ้นี่ละ นี่ ว่าจะพืชอะไร เต็มไปหมด เดี๋ยวเราจะซื้อ ในคราวหน้านะเธอมาถึงในคราวหน้านั้นเราจะซื้อพวกนี้มาปลูกนะคะ ช้อปปิ้งออนไลน์เราไม่ต้องไปที่ร้านเองแล้วเรียบร้อยเราต้องซื้อนี้ก่อน 1,000 ล้านอันนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่ แมงกง mango อะไรพวกนี้ซื้อมาหมดละ อันนี้อ๋อ นี่ไงป๊อปปี้ ถั่วนี่ก็ยังไม่ได้ซื้อ cucumber นี่ก็ยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อแต่จะซื้อทุกอย่างอะอย่างละ100 <laughs> เพราะว่าต่อให้เรามันหมดฤดูแล้วเราก็ยังมีเรือนกระจกอยู่นะคะ โอเควันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะเจอกันใหม่ในคราวหน้าแล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูหนังกันก่อน ไปการ spoil ตัวเองด้วย ว่ามันเป็นยังไงไปบ้างแล้วนะคะ นี่ ตายละ รวยๆเลิศๆ ทำไปเลยค่ะหนู เก็บเพื่อ เพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าต้องมาเก็บใหม่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ